การตั้งถิ่นฐาน การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เป็นการเลือกที่ตั้งบ้านเรือนสำหรับที่อยู่อาศัยและประกอบอาชีพ โดยทั่วไป การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มีสองรูปแบบ คือ การตั้งถิ่นฐานแบบชุมชนบท และการตั้งถิ่นฐานแบบชุมชนเมือง การตั้งถิ่นฐานแบบชนบท คือ การตั้งถิ่นฐานอยู่นอกเขตเมืองหรือเขตเทศบาล ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีรูปแบบการตั้งถิ่นฐานแบ่งออกเป็นสองลักษณะ คือ การตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่ม และการตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย การตั้งถิ่นฐานแบบรวมกลุ่ม คือ การตั้งถิ่นฐานโดยมีที่อยู่อาศัยและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่น โรงเรียน ศาสนสถาน สร้างอยู่รวมกันในหมู่บ้าน การตั้งถิ่นฐานแบบกระจาย คือ การตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนในพื้นที่เพาะปลูกของตนเอง มีขนาดพื้นที่กว้างใหญ่ และบ้านเรือนตั้งอยู่ห่างกัน การตั้งถิ่นฐานแบบเมือง ชุมชนเมืองเป็นชุมชนที่มีจำนวนและความหนาแน่นประชากรมาก บ้านเรือนตั้งอยู่หนาแน่น ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอุตสาหกรรม พาณิชยกรรม และการบริการ มีสภาพแวดล้อมส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น ที่อยู่อาศัย เส้นทางคมนาคม สิ่งอำนวยความสะดวก และบริการต่างๆ ประเทศไทยแบ่งระดับความเป็นเมืองสองลักษณะคือ 1. แบ่งตามความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ โดยแบ่งเทศบาล ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีจำนวนประชากรตั้งแต่ 50,000 คนขึ้นไป มีความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 3,000 คนต่อตารางกิโลเมตร และ 2. เป็นเขตเทศบาลเมือง ซึ่งมีจำนวนประชากรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป โดยมีกรุงเทพมหานครเป็นเมืองเอกอัครนครหรือเมืองโตเดี่ยว ลักษณะของชุมชนเมือง ความสำคัญ มีลักษณะเป็นทางการ ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเดี่ยว เน้นการแข่งขัน เพื่อเข้าถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ อาชีพหลักเป็นงานด้านบริการ งานพาณิชย์ และงานด้านอุตสาหกรรม ความเป็นเมือง ความเป็นเมืองหมายถึงอัตราส่วนประชากรที่อยู่อาศัยอยู่ในเขตเมืองต่อประชากรรวมทั้งหมด คิดเป็นร้อยละ อาจจะพิจารณาระดับประเทศหรือระดับเขตการปกครองที่เล็กลง โดยมีความจำกัดความของเมืองที่ชัดเจน โครงสร้างเมือง 1. ย่านที่อยู่อาศัย เป็นบริเวณที่พักอาศัยของชาวเมือง สามารถจำแนกตามรายการได้ 2. ย่านธุรกิจการค้า เป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจและรายได้หลักของเมือง 3. ย่านอุตสาหกรรม เป็นแหล่งโรงงาน โกดัง โรงไฟฟ้า 4. ย่านหน่วยงาน เป็นการใช้ที่ดินเพื่อสาธารณูปการ 5. ระบุโครงการคมนาคม เป็นการใช้พื้นที่สำหรับการเดินทางและการขนส่งสินค้า 6. พื้นที่ว่าง เป็นพื้นที่โล่งหรือว่างเปล่าที่ไม่มีการนำมาใช้ประโยชน์ ปัญหาการตั้งถิ่นฐานในเมือง 1. ปัญหาการจราจรติดขัด 2. ปัญหาชุมชนแออัด 3. ปัญหาอาชญากรรม 4. ปัญหาเกาะความร้อน 5. ปัญหาการขยายตัว ส่วนนี้ก็คือแผนที่แสดงเมืองใหญ่ที่มีประชากรเกิน 10 ล้านคนในปีคริสตศักราช 2017 ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ